โยวัสซ่ามาดีเป็นรุ่นอเมริกาดีเป็นรุ่นดูไบดีเป็นรุ่นชาวไซทุกคนกันด้วยนะฮะนี่นะครับเราอยู่กันในเกมXshot ซอมบี้ Xshot มัมมี่นะทุกผู้ชมนะเฮ้ยโอ้บ้าเอ้ย กูเจอเหมือนกันเอ้ คนดูสำหรับใครที่แบบว่าอยากจะโหลดมาเล่นกันบ้างนะครับใน มัมมี่แบบพี่บ้างนะท่านผู้ชมนะก็ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะท่านผู้ชม ผมบอกเลยว่า อันนี้เป็นเซิร์ฟคลาสสิกนะท่านผู้ชมนะเซิร์ฟเขาเรียกว่า Xshot Revival นะท่านผู้ชมนะ มันไม่เหมือนเซิร์ฟเซิร์ฟดั้งเดิมที่เป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ ออกทะเลหน่อย คนดู อันนี้จะเป็นแบบคลาสสิกคลาสสิกนะของไม่ค่อยออกทะเลนะ แจ๋วเลย โอ้กระเจียวบาน สวย แจ๋วครับเพ่นี่มัมมี่เป็นฝ่ายชนะ บากายโร่ เมื่อกี้นี่มัน รู้เข้ามาได้ไงวะ ผมก็ชอบเล่นอ่ะแม่งมันจัดๆคนดู โอ้ยพวกนี้แม่งยศไปโคตรไกลอ่ะ เสื้อไอเทมอะไรกันวะยศตันแล้วมั้งเนี่ย ที่ยังสามบังอยู่เลย อันดูชุดยังไม่ เฮ้ย โอ้กูว่าแล้วข้างหลังมันหายน่ะ ร้อยแถวนี้คนดู อยู่เยอะยิ่งโดนเยอะ โอ้ย สวยมาดิโอ้ตัวนู้นเต็มเลย เย้ วืบกระโดดหลบครับ โอ้ยเฮ้ยโอ้โอ้โอ้หัวหน้า ครับ เออ กูแตก หายเลยคนดูว่าแต่ฮิก เฮ้ยนี่มุมบักมันเล่นมุมบักนี่มา
Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม ร้านเติมเกมถูกไวผ่อนได้ มีเงินคืนเติมได้ 24 ชั่วโมง มาพร้อมกับเกมชั้นนำให้เลือกเติมมากมาย ทั้ง PUBG Mobile ROV Free Fire Valorant และเกมจาก HoYoverse เติมเกมบนเว็บรับ Richman Coin พร้อมบริการผ่อนนานสูงสุดถึง 10 เดือน หรือเติมเกมในไลน์พร้อมตอบพร้อมเติม 24 ชั่วโมง เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น
ยังเล่นมุมบัก เอาหน่อยเพื่อนเอาหน่อย เย้เย้ สวยสวย เอาเรื่องนี่คนดู เฮ้ยเออมันเป็นเซิร์ฟ Xshot Revolution นะไม่ใช่ Revival นะท่านผู้ชม เอาเรื่องเอาเรื่อง เอาหน่อยเอาหน่อย เย้ โอ้โหตายตุยกันรัวๆเลยนะครับคนดูนะ เวอร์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  สวยสวยโอ้โหโอ้โห <laughs> แตกคนดูนั่นแหละ เฮ้ยขวัญไม่โดนได้ไงวะเพื่อน สวัสดีมาคอมดูชื่อ โอ้ซอมบี้เหลือตัวมัมมี่เหลือตัวเดียวแล้วผมชอบเรียกผิดอะจากซอมบี้เป็นมัมมี่ แอบแตก โอ้ ชุดแม่งอย่างเท่ ข้าไม่มีวันตายอันนี้ผมจะมาเล่นแค่แบบบาซูก้านะที่จริงมันจะมีบอม4รูด้วยนะไทเกอร์อะไรพวกเนี้ยแต่บาซูก้านี่มันกระสุนมันเยอะนะครับแรงด้วยนะ ถึงมันจะอันเดียวก็เถอะ เย้ บาซูก้าโบ แมตช์หนึ่ง30 นาที แม่งชอบปาแฟดใส่กันในพวกเป็ดนี่ โว้ว โอ้โอ้โดนแล้วคนดูผมโดนแล้ว แล้วทำไมพี่ต้องมาเป็นมัมมี่เลยวะ โอ้ดอกหนึ่งโคตรแรงกันดอกอุ้ยดอกละพันเลยแล้ววะ โอ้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 เลือดเหลือ 4,000 นะคนดูจากเลือดเยอะๆนะโอ้โดนลูกซองอัดอีก อะไรวะกูปล่อยกูแตกเถอะ อะไรวะน่ะ โอ้โห โคตรเดือดโคตรเดือด ดู จากผู้ล่ากลายเป็นผู้ถูกล่านะตอนนี้ โอ้โห เรื่องนี่โคตรมันนะโคตรโหดอ่ะ เนี่ย ไม่ได้เล่นบอกเลยแล้วแรงนะ ซอมบี้ลูกกระจอกมันแบบตีแบบยิงบอมใส่โคตรแรงอ่ะยกเว้นในพวกนี้จะเปิดเกาะเนี่ยมันเปิดอย่างนี้มันเข้าได้เขาบอกได้ มันน่าจะซื้อไอเทมไหมคุณดู นี่แอบมาชัว เรียบร้อยคนดู <laughs> มันตายเฮก ปิง50-60นะ ผู้ชมปิงน้อยอยู่ เอาเว้ยเอาเว้ย ฟ้าบ กระโดดเขาบอกสวย เอาเรื่องเลยเพื่อน แบม เอาเว้ยเอาเว้ยโอ้โหแม่ง แต่ผมบอกเลยมันมีแต่คนแบบไปเล่นอันนี้นะ เล่นแต่โหมดนี้กันนะท่านผู้ชมต้องกลับมาเล่นคลาสสิกเนี่ยมัมมี่แม่งมันเป็นโหมดที่สนุกมากนะ แต่ผมว่าผมบอกเลยด่านวิหารฟาโรห์เนี่ยมันกว่านี้อีกนัวกว่านี้ อันนี้มันใช้แบบพวกบอมพวกอะไรได้นะนี่เห็นไหม ผมเอาสี่รูมาเล่นไหม ไม่ผมคลิปนี้ผมจะเล่น บอมสงกรานต์นะครับ เย้หวานเจี๊ยบพี่ชาย ไปเว้ยไปเว้ย สวยสวย โอ้นี่ของจริงว่ะเฮ้ยต้องดักนะครับต้องวิ่งดักเอานะต้องวิ่งตามเลนอย่างเงี้ยไม่ค่อยได้เท่าไหร่ เนี่ยต้องดักเอา อันนี้ดักละอันนี้วิ่งไปดักละสวยสวยเขาออกได้แล้วนั่นแหละสวยครับโอ้หวานเจี๊ยบ มอมมี่เป็นฝ่ายชนะ เออเท่โอ้ feel นี้เสียงนี้ใช่เลย <laughs> ข้าเป็นอะไรไป ปั๊บ แม่งชอบเปิดไปแม่งชอบปาระเบิดแฟสใส่กัน มาเด้มาเด้มาเด้เอาแดเนียลแดเนียลมึงโดนนะน่ะ แดเนียลแดเนียล สวยสวย นี่แหละบอมบาซูก้าเลยเด้เอาเลยเด้หุย นี่นัวนัวนัวแม่งเลยโดนรอบหลังมา เรียบร้อย เอาหน่อยเอาหน่อยอู้กำลังมันเลยกำลังได้เล่นเลย อุ้ย ควันแม่งโคตรแรงนะนี่ควันก็แรงเหมือนกันนะครับคนดูควันนี่ทำลายสปามี่แรงอยู่นะ ไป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 ต้องไปดักนะต้องมีคนดักหน่อย สวยเหลือตัวเดียวแล้ว อยู่ไหนวะนี่เรียบร้อยครับ เอาเรื่องเอาเรื่อง โคตรแจ๋วโคตรเจ๋งจัดเต็มไปเลยพี่ชายนายเซล หวยหาแต่เกมเก่าๆนะคุณดูนะ เกมเก่าๆเกมเมื่อก่อนแม่งสนุกชิบหายอ่ะ จริงๆนะผมพูดเลย สนุกมากนะ อย่าปาระเบิดแฟตนะเว้ยพวกนี้แม่งชอบเล่นระเบิดแฟตกัน อุ้ย บ้าน่ะ สวย เออ <laughs> มัวแต่ลิงเป็นไงมึงสมหน้า สวยสวยสวยไปไปถึงเวลาละลานผู้เล่นแล้ว อุ้ยโอ้โหแรงจัด อุ้ยบาซูก้านี่แม่งของจริงว่ะ ผมไม่ดักก่อนเลย สวยตบไปได้เพื่อนนั่นแหละทำดี ซอมดีเพื่อน ไล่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  มันจะจุกมันจะจุก อุ้ยโอ้โหระเบิดสโลว์อุ้ย แรงจัด ไอ้มันเล่นเป็นนะคนหนุ่มนะมันต้องดักนะมันต้องดักอย่างเดียว เนี่ยผมไปดักก่อน เพื่อเราน่าจะเฮ้ยโดนอะไรวะกูโดนอะไรวะน่ะ ระเบิดตีนใช่ไหม ไม่รู้มันวิ่งแบบมุมไหนนะ เว้ยนี่จุกดีว่ะ จุกโคตรดีอ่ะ สวายเรียบร้อย จุกดีขนาดไหนก็โดนนะ <laughs> มอมมี่เราแม่งโหดจัด ไปอยู่แล้วตรงนี้ไปอยู่ตรงนู้นดีกว่า มันโดนเข้าง่ายคนดูฝั่งเมื่อกี้มันโดนเข้าง่าย ไม่ชอบเล่นระเบิดแสงใส่กัน น่ากูว่าแล้ว เออ สวยสวยสวย เออ เออ เออสวยสวยแตกแตกแตก เออ เออสวยแตกสองแตกสองแตกสอง อีกไหมเอ้ย อ้า โอ้ยทำดีแล้วผมเอา300นัดมาดีไหมวะคนดูแล้วรอบหน้าแล้วกันผมเอา300นัดมาเล่นนะ <laughs> แม่งบอมโคตรมันนะผมบอกเลย เอาเรื่องเอาเรื่อง คลาสสิกคลาสสิก คลาสสิก bro ชอบมากเลยนะครับคนดูแบบ feel เก่าๆอ่ะ feel like อ่ะ เฮ้ย นี่เนี่ย นี่เนี่ยสวย อ่า <laughs> อ่า โคตรเอา เนี่ย ชนะแล้วชนะแล้วสินะ บาเคโร่ แต่ผมไปหาบอมมาใส่ดีกว่านะ ไปหาบอมมาใส่บอมบอมบอมบุมบายาบายาบายา โอเคเดี๋ยวผมหาอันนี้มาใส่ก่อนนะครับ item mall ก่อนอย่างแรกผมจะซื้อเนี่ยระเบิดเนี่ยผมซื้อไว้ดีกว่า ซื้อสัก7 วันนะ เกมนี้ที่มันเติมได้ด้วยนะคนดูแต่ผมไม่เติมนะครับ แล้วก็ของที่มือใหม่ต้องมีนี่คืออะไรมาเนี่ย นี่ระเบิดเหรอเปิดช่องสำรองระเบิดมือได้1ช่องอ๋อไม่ ระเบิดมือเนี่ยผมต้องมีไว้ก่อนเลยเนี่ยอย่างแรกเนี่ย สวย นี่วิหารฟาโรห์ครับไปลุย ด่านต่อไป หวานเจี๊ยบเหวี่ยมจาด หวานจ้อย ไปฮะ เจอเป็นใครกันแน่ แต่ผมเลือกอาวุธก่อนครับ โอ้ด่านนี้แบบนั้นด้วยนะคนดูเนี่ยมันด่านนี้แม่งเล่นยากจัดเลยนะ สวยเลยเพื่อนเอาเลยเอาหน่อย ว้าวโคตรเอาโคตรเอา ต่อน้อยบึ้มบึ้มโอ้ย เอา แตกซะแล้วลูกพี่กู สวยสวยลูกซองลูกซองซิ่งลูกซองซิ่งนี่มันชอบเล่นด่านยากๆจังเลยวะ หวานเจี๊ยบ ไปลุยต่อ <laughs> นี่อุ้ยบอมพี่แกแม่งโคตรเอา รบเพื่อชาติว่ะของจริงมากุนขแมจัด สวยครับ RPG กุนขแม แย่สิ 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 เอาเรื่องเอาเรื่องเลยครับพี่ชายในเซียว สวยสวย โอ้ยิงกันโคตรเดือดอะคนดูมันติดสโลว์ด้วยนี่ว่าเวลายิงยังวู้แป๊บเดียวแตกอะ แต่ผมมาอยู่มุมนี้บ้างดีกว่ามารอบหน้า แต่ผมต้องมาอยู่มุมนี้แหละ สวยสวยยิงไหมยิงไหมเพื่อนยิงไหมยิงไหมยิงไหมสวยสวยสวย ซอมบี้เหลืออีกหนึ่งไอ้มัมมี่เหลืออีกหนึ่งตัวล่าล่าล่า อย่าให้กูต้องล่า อ้าวเรื่อง ลูกพี่เป็นของเท่ว่ะ ของเท่เท่มาของเท่นะของเท่แค่นี้นะวิ่งเร็วไม่ได้ครับแต่มันฟับมาตบ ทีเดียวเนี่ยเป็นมัมมี่เลยนะคุณดูนะ โอเคนะท่านผู้ชมก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะสำหรับเจ้าตัวเกม อะไรนะ Xshot นะครับเซิร์ฟ Revival นะท่านผู้ชมนะเฮ้ยเซิร์ฟ Revolution ไม่ใช่ Revival นะท่านผู้ชมขอโทษนะครับผมเรียกผิดมาตั้งนานก็ไปโหลดมาเล่นกันได้นะลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคำยาใต้คลิปนะสำหรับวันนี้พี่โก้ไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้า